ร้านนี้นะครับหนุ่มพร้อมครับท่านผู้ชม ไม่ด่านะครับ เบิ้งมันเขาโค้งนะครับท่านผู้ชม ผมจะติดอยู่แขวงหัววะครับท่านผู้ชมเบิ้งนะครับโอ้โหสุดยอดนะครับ ครับไอ้สำหรับโคบาลเมืองร้อยเกิน Official นะครับไม่เคยขี่มาในลักษณะแบบลูกเรียบตัวเทีย ก็คือขี่มาแบบ ลูกขยโยกหรือว่าลูกทอดธรรมดานะครับ มันนี่ก็คือจะให้ฮ้อยบาสเขามาสอนในเรื่องของ การขี่ม้าแบบลูกเรียบว่ามันเป็นยังไงหลักการมันเป็นยังไงเนี่ยต้องให้ฮ้อยบาสสอนได้บัดนี้ เพราะว่าบ่เคยอีหลีครับท่านผู้ชม แล้วก็ม้าเขาก็ พร้อมนะครับคือความที่จะไปละ
เทียน
ครับฮ้อยบาสครับผมอยากรู้ว่าเนี่ยขี่ม้าลูกเรียบเนี่ยมันจะมีหลักการการขี่แบบไหนครับซึ่งโคบาลเมืองร้อยเกินเนี่ย บ่เคยขี่ม้าแบบลูกเรียบเด้ มื้อนี้อยากให้ฮ้อยบาสสอนว่า โคบาลจะเป็นมะนอบัดนี้
หลักการนี่ก็บ่มีหยังหลายเด้ครับ ก็ขึ้นแล้วก็จับไล่มันไปซื่อๆนะครับ
เอาบ่ครับ
แม่นครับขี่แบบเทียนๆขี่แบบบ้านๆเลยครับบ่ต้องไปแบบ
แบบเทือนๆบ่ครับ
แม่นครับแบบเทียนๆแบบ
แม่บัดนี้
ว่ามันอยู่ที่ใจครับอันแบบนี้
มันอยู่ที่ใจความ
แม่นครับเดี๋ยวผม ยอดนี่
จบละ
ยอด
เป็นยังไงครับพูดความรู้สึกหน่อยครับ
ผมก็รู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อย <laughs> ไม่ใช่นิดหน่อยครับมากถึงมากสุดครับโอเค ปลดเลยครับไม่เป็นไรครับปล่อยเขาดิ้นไป ไปอยู่พี่มันรู้
บอมวิ่งช้าๆหน่อย
เอาแบบโคบานมา
โคบาน
แต่ว่าซ้ำมาหัดตัวครับ
ไปเลย ลองปลดนะ
ดึงสายบักเหียน ตึงสองข้างคือดึงเข้าหาดึงเข้าหา
รู้สึกครับ
แม่ครับจับหัวมือเดียวกันเลยครับหรือ
โอ้โห
บ่ต้องดึงหลายคือดึงหน่อยๆเดี๋ยว เดี๋ยวเห็นลูกเดียวเดี๋ยว ไม่เห็นลูกเดียว
ลูกเรียบหรือคนเรียบร้อยครับ
คนบ่มีตกเลยครับเดี๋ยวผม
โอ้
โคบานมั่นใจไหม
โคบานก็จะตื่นเต้นสักหน่อยนะครับ
ไปเลยคนบ่มีตกเสียผมคันลูกเรียบ
ต่อไปนำเด้อ
มาในโคบานฝึกลูกเรียบนะครับ โอ้ ลูกเรียบไปที่ตรงนี้แบบนี้ ก็แน่นอนแบบนี้
โคบานเจ้าว่า
มันก็โอ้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 โน
เจ้าว่าแน่
โคบานก็ตื่นเต้นจังเลยครับ
เต้นคักเลยพี่น้อง
โอ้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 
ยอด
เขาจะคึกหน่อยพี่อยากได้ขา ยาวๆลงจังหน่อย หนูจะเล่นไปไหน
มาจังเลย
<laughs> มาทางไหนค่อยบ้านวะผมกับบ่รู้เพื่อกันเนี่ยบัดเนี่ย โอ้พี่น้องเอ้ยลูกเรียบบัดนี้โคบานพึ่งพ่อได้บัดนี้
ดึงเขาหาตัวอีกครับใช้บางอย่างดึงเขาหาตัว
เดี๋ยวติดอานให้แน่นเลย
นะครับอ่านมาเนี่ยเรื่องกันนะครับเดี๋ยวผม
ครับ
จะเอาผม
เอาให้แน่นเลยเดี๋ยวเราผมจะขยโยกแล้วนะ
โอ้เรื่องขยโยกกับขย
เป็น
เมื่อกี้ต้องบอกว่าสวยงามมากครับเป็นยังไงครับ
โยกได้แล้วครับ
โอ้
แต่ว่าอยากให้ลองลูกเรียบ
มากเรียนงามแท้
ครับ
เป็นแบบเป็นมาฝึกโบราณครับ
อุ้ยดีครับเรียนงามแห้ง
ครับให้ติดแน่น
เขาอันนี้ตลอดเนาะ
ไม่เป็นไรครับ ถ้าอ่านแน่นเนี่ย ดิ้นไปเลย ขึ้นได้บ่ห้อยบัด
ชุดหน่อยดีครับบัน
โอเคนั่นแหละ
เอาเสียครับ
บอกจะหน่อยนะ
เอาแบบลูกเรียบนะครับ
โอเคโอ้ ไป โอ้มีแห้งเลยบัดเด ไป
มาลูกยางต้องฟังเสียง ดึงเขาหาตัวครับดึงเขาหาตัวมันถึงมันถึงเรียบงามครับ ดึงก็เป็นมาดึงไปตลอดนะครับดึงปล่อยไปดึง
บ่ ไป
ขอดาวไปนะครับขอดาวไปดึงค่อยๆไป
ไปเริ่มครับวันนี้ก็มาฝึกฮ้อยบาสนะครับ ฝึกกับฮ้อยบาสเรื่องลูกเบือกครับ ร้านนี้นะครับหนุ่มพร้อมครับท่านผู้ชม ไม่ด่านะครับ เบิ้งเหมือนเขาโค้งนะครับท่านผู้ชม ผมจะติดอยู่แขวงหัวแล้วครับท่านผู้ชมเบิ้งนะครับโอ้โหสุดยอดนะครับโอ้โคบานมือนี้กับคักเติบครับทั้งขยโยกทั้งอันเต้ว่าลูกเรียบนะครับจะแตกต่างจากขยโยกนะครับมันจะสบาย สบายแล้วก็ เฮ้าบ่ต้องใส่ว่าเขาเรียกว่าอะไร การนางการยังเฮ้าเนี่ยคือเฮ้าก็คือเฮ็ดได้นะครับ เบิ้งนะท่านผู้ชมนะอ่ะ อันนี้เขาลูกเรียบขาข้อนะครับ ได้ครับได้เอาแบบสาวเล่นปะ จับขวบไปละ <laughs> ไป
สวยมากเลย
ไป วิ่งสวยครับ นิ่มเลย โอ้ stop ดีขอขอบคุณนายฮ้อยบาสนะครับที่ถ่ายทอดความรู้นะครับ ครั้งแรกที่โคบาลเมืองร้อยเกิน Official ได้ขี่แบบเขาเรียกว่าลูกเลียบเนาะลูกเลียบ ซึ่งลูกเลียบนะขี่ง่ายครับท่านผู้ชมคือม้ามันจะนิ่งแล้วก็มันจะไปในทิศทางที่เฮาบอกเพิ่นตลอดนะครับหมายความว่ามันจะวิ่งวิ่งแบบว่าก้นจะบ่กระดกนะครับก้นบ่กระดกไหล่บ่กระดกจังซี่ครับขี่ง่ายอีหลีครับท่านผู้ชมสำหรับมื้อนี้โคบาลเมืองร้อยเกินนะครับ ขอไอ้นำเสนอนะครับเรื่องในเรื่องราวของนายฮ้อยนะครับฮ้อยบาสได้มาเรียนรู้เรื่องของการขี่ลูกเลียบม้าลูกเลียบในสไตล์แบบไทยๆสมัยเก่านะครับไป